สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ วันนี้เป็นวันที่หิมะตก วันแรกๆเลยนะคะ ในเมืองหลวงนะคะ ในเมืองเรคยาวิกนะคะ บ้านไอว่านี่จะอยู่ห่างจากใจกลางเมืองประมาณ 5 กิโลนะคะ ขับรถก็ประมาณ 5 นาทีก็จะถึงตัวเมืองเลยนะคะ ก็จะถึงรัฐสภาจะถึงทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองหลวงนะคะ 5 นาที เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ในเมืองหลวงบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเปิดประตูบ้านไม่ได้เลยนะคะ นี่เพราะว่าหิมะตกแล้วก็มันมีลมมาด้วยนะคะ บรรยากาศเมื่อเช้านี้ยังอากาศดีๆอยู่เลยนะคะ เมื่อเช้าว่าตื่นมาตอนเช้าเนี่ยอากาศดี ตอนนี้ตอนเที่ยงครึ่งนะคะ เมื่อเช้าตื่นมา ก็อากาศดีไม่มีสโนว์นะคะ อากาศก็ยังแห้งๆสบายๆ แต่ตอนนี้เที่ยงครึ่งคือหิมะตกนะคะ เผลอแป๊บเดียวนะคะเนี่ย เผลอเข้าไปนอนเล่น Facebook แป๊บเดียว <laughs> มันตกตอนไหนก็ไม่ทันสังเกตนะคะ หิมะตกมาขนาดนี้นะคะนี่ แล้วรถนะคะต้องเปลี่ยนล้อนะคะ พอดีเลยรถลูกสาวว่าเขาเปลี่ยนล้อหิมะแล้วนะคะ เปลี่ยนล้อสโนว์แล้ว ก็วะไปนะคะ เพราะว่าถ้าใครยังไม่เปลี่ยนล้อนี่ขับไม่ได้เลยนะคะ เนี่ย มันจะลื่นนะคะ ถนนมันจะลื่นมาก แล้วรถมันจะไหลนะคะ ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนล้อสโนว์นี่แบบคือไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ พอเราสตาร์ทรถปุ๊บนะคะ แล้วเราจะเริ่มออกรถเนี่ย รถมันจะบังคับให้เรานะคะ คือเราจะไปต่อไม่ได้นะคะ รถมันจะตีหัวกลับบ้านเลยนะคะ คือรถมันจะหมุนนั่นเองนะคะ ล้อรถมันจะหมุน มันไม่เดินหน้านะคะ มันจะให้เราถอยหลังกลับบ้านนะคะ ถ้าเราขับต่อไปนี่เรารถไหลไปชนหรือว่ารถไหลตกข้างทางแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ได้เปลี่ยนล้อรถนะคะ ไม่ต้องไปไหนค่ะ ต้องเรียกแท็กซี่อย่างเดียวนะคะ โอ้โหวันนี้ว่าคิดว่านะเนี่ยมีธุระสองที่ที่จะต้องไปนะคะ จะต้องไปธุระสองที่ วันนี้ก็ดูสถานการณ์แล้วนะคะ นี่หิมะตกลงมาอย่างนี้ก็ชักจะขี้เกียจนะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องไปนะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะเผื่อหิมะมันจะหยุดตก ให้ดูเลยนะคะ นี่สดๆนะคะ เป็นหิมะแรกของปีนะคะ มันจะมาเนี่ยค่ะ ปลายเดือนตุลาเนี่ยค่ะ มันมาแน่ๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ ต้นไม้ตรงนี้มันก็จะมีแต่หิมะเกาะกิ่งมันเต็มไปหมดนะคะ นี่มันเพิ่งตกมาแป๊บเดียวนะคะ เนี่ย ดูนะคะเพิ่งตกมาแป๊บเดียวเลยมันก็จะเต็มบันไดบ้านนะว่าก็จะหายไปหมดแล้วนะคะ มองไม่เห็นบันไดแล้วนะนี่ หิมะปกคลุมไปแล้วตกมาแค่แป๊บเดียวเอง ตอนนี้ที่ไอซ์แลนด์นะคะเป็นวันที่ 31นะถ้าจำไม่ผิดนะคะ31 ตุลา 2024 นะคะ ที่ไอซ์แลนด์ตอนนี้เขากำลังประชุมสภานอร์ดิกนะคะ สภานอร์ดิกก็จะมีสมาชิกตามแถบประเทศสแกนดิเนเวียนะคะแล้วก็มีเกาะฟาโรเกาะ กรีนแลนด์ของเดนมาร์กนะคะฟาโรเดนมาร์กกรีนแลนด์เดนมาร์กแล้วก็เกาะโอลันของสวีเดนนะคะ สวีเดนเดนมาร์กนอร์เวย์ฟินแลนด์ไอซ์แลนด์นะคะร่วมประชุมกัน เพราะว่ากฎหมายของประเทศแถวแถวนี้จะใกล้เคียงกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย สำหรับประชาชนทั่วไปหรือว่ากฎหมายอาชญากรรมหรือว่ากฎหมายแบบกฎหมายแรงงานกฎหมายต่างด้าวอะไรประมาณนี้นะคะ กฎหมายคนเข้าเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ จะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาประชุมนะคะประชุมสภานอร์ดิกให้เป็นไป ในทางทิศทางเดียวกันนะคะในการบังคับใช้กฎหมายนะคะ แล้วก็ วันนี้จะเป็นวันสิ้นสุดการประชุมนะคะ ก็บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่งท้ายให้พวกที่บรรดา เจ้าใหญ่นายโตที่เขามาจาก ต่างประเทศนะคะมาได้เห็นบรรยากาศของไอซ์แลนด์แท้ๆนะคะเขามาตั้งแต่วันที่28 ตุลานะคะประชุม28 ตุลา29 ตุลา30 ตุลา31 ตุลาวันนี้วันสุดท้ายก็คือวันที่เขาจะกลับนะคะ วันส่งท้ายก็หิมะตกนะคะ นอกนั้น 2-3 วันที่ผ่านมานี่ก็ฝนตกนะคะ สรุปแล้วคือคนที่เขามาประชุมนี่เขาจะได้เห็นบรรยากาศของไอซ์แลนด์ในทุกๆมิตินะคะ ทุกๆมิติเลย ทางนี้นะคะ ลมมันก็จะเบาแล้วนะคะเนี่ยว่าก็จะออกเปิดประตูบ้านออกมาได้เมื่อกี้เปิดประตูบ้านไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าลมมันพัดหิมะเข้าบ้าน นี่ค่ะ ถนนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ขับรถต้องระวังมากๆเลยนะคะ เห็นไหม ขับรถต้องแบบใจเย็นๆมากๆเลย ขนาดว่ามีธุระสองที่ก็ยังจะไม่อยากจะออกจากบ้านนะคะ ดูค่ะ บรรยากาศสดๆหิมะแรกของปี เพิ่งเริ่มต้น รถจี๊ปแบบนี้นะคะเขาสบายมากนะคะเนี่ยเพราะว่าล้อเขาสูงนะคะ ล้อสูงไม่มีการติดสโนว์นะคะขับไปซอยไหนก็ไม่ติดนะคะ รถยกสูงแบบนี้ก็ไม่ติดนะคะ สีดำที่จอดนั่นเป็นของเพื่อนนะว่านะคะ เป็นของเพื่อน นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ บรรยากาศท้องฟ้านะคะ มันก็สดใสอยู่นะคะ แต่มันอั้นมาเนาะมันอั้นมาแบบตกเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวจริง ๆ แล้วนะคะ เข้าหน้าหนาวจริง ๆ แล้วก็ต้องมีหิมะตกมาโปรยปรายเอาฤกษ์เอาชัย ถือว่าเป็นหิมะที่มาแบบ มาบอกเรานะคะ หิมะมาจริง ๆ แล้วนะ ให้พวกเราเตรียมตัวนะคะ ต่อสู้กับความหนาวเย็น 6 เดือนนับจากนี้ไปนะคะ 6 เดือนนับจากนี้ไป บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อยู่กับหิมะ อยู่กับ snow อยู่กับน้ำแข็ง อยู่กับความหนาวเย็นเนี่ยค่ะ ไอซ์แลนด์ที่แท้จริงนะคะ เข้ามาบรรยากาศแบบนี้เราก็จะเห็นไหมรถคันนี้นี่ รถคันนี้แสดงว่ามันยังไม่ได้เปลี่ยนล้อนะคะ มันชักจะลื่นลื่นนะคะ ถ้ารถไม่ได้เปลี่ยนล้อรู้เลย มันจะลื่น มันจะขับยากลำบากนะคะ ของว่าสองคันก็ เรียบร้อยนะคะ เรื่องเปลี่ยนล้อรถ รถคันนั้นมันขึ้นลำบากมากเลยเพราะมันไม่ได้เปลี่ยนล้อนะคะ ของอาว่าสองคันก็เรียบร้อยแล้วนะคะ คันเล็กก็เปลี่ยนแล้ว คันใหญ่ก็เปลี่ยนแล้ว สบายสบาย เราก็ไม่ได้ตื่นเต้นนะคะ ต่อไปนี้เราต้องหารองเท้านะคะ หารองเท้าหิมะมาใส่ หาเสื้อ กันหนาวหนาๆมาใส่ เสื้อขนสัตว์มาใส่นะคะ เพราะว่า summer หมดแล้ว เห็นไหม summer หมดแล้วจริงๆ จะมาใส่รองเท้าแตะไม่ได้แล้วนะคะ หมดเวลาฮันนีมูน <laughs> หน้าร้อนหมดแล้ว ต่อไปเจอแต่ความหนาวเย็นนะคะ เดี๋ยวมีคนเดินมาว่าจะให้ดูเขาแต่งตัวนะคะ เห็นไหม เขามีหมวกมีถุงมือนะคะ มีรองเท้ากันหนาว ดูค่ะ เราจะเห็นแต่หน้าแต่ตานะคะ เขาจะใส่ปกคลุมมากๆเลย เพราะว่ามันหนาวนะคะ แต่ว่ายืนถ่ายวิดีโอหน้าบ้านนี้ก็ยังหนาวเหมือนกันนะคะ ให้ดูนะคะ บรรยากาศหนาวเย็นนะคะ แต่ว่ามันสดชื่นนะคะ แต่มันหนาว นี่ค่ะ เอาความหนาวเย็นมาฝากค่ะจากไอซ์แลนด์ อันนี้รถลูกสาวไอ้ว่ามาพอดีเลยนี่ ให้ดูนะคะนี่ เปลี่ยนล้อแล้วนะคะ ลูกสาวว่าเขาเปลี่ยนล้อรถแล้วนี่ มันก็จะสบาย มันก็จะขับไปไหนตอนไหนได้สบายสบาย ลูกสาวมาพอดีเลย ได้มาเข้ากล้องพอดีเลยนะคะ ให้ดูนะคะ รถเปลี่ยนล้อมันก็จะขับ ง่ายแล้วก็สบายไปไหนก็ได้นะคะ ให้ดูลูกสาวสวย <laughs> แอบถ่ายแอบถ่ายคนงามของแม่ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ